คำว่า synergy นะครับแปลว่าสานพลัง แต่วันนี้ผมอยากจะได้ให้เรา รู้จักศัพท์อีกคำหนึ่งครับก็คือคำว่าดูดพลังนะครับเวลาเราทำงานเนี่ย กับใครบางคนเรารู้สึกว่าเราสูญเสียพลังงานเยอะใช่ไหมครับเพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยดูดพลังเราความจริงแล้วมีคำพูดอย่างนี้ครับว่าเวลาทำงานหนักนะครับ พักเหนื่อยนะครับเหนื่อยกายเนี่ยก็หายนะครับพักปุ๊บมันก็หาย แต่ว่าเหนื่อยใจเนี่ยพักแล้วไม่หายใช่ไหมครับเพราะเนื่องจากว่าพอเวลาเราเหนื่อยใจเนี่ยมันพลังเราเนี่ยถูกดูดไปนะครับแล้วมันก็จะดูดดูดอย่างนั้นนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนครับ ถ้าระบบดีคนดีย่อมดีแน่นะครับระบบดีคนแย่ก็แก้ไม่ไหวเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คำว่า synergy นั้นจึงมีความหมายมากในการทำงานรับใช้พระเจ้าในโรงพยาบาลนะครับ ในโรงพยาบาลคริสเตียนนั้น ผมใช้คำว่ายุคดิจิทัลไปแล้วนะครับเพราะว่าเช้านี้ เพิ่งฟังข่าวข่าวเมื่อสิบหกชั่วโมงที่แล้วมีข่าวมาชิ้นหนึ่งครับ ก็คือว่าเขาบอกว่าที่ประเทศจีนเนี่ย เอ ไอ นะครับเขาคิดเองได้แล้ว สมมติเราสั่งคำสั่งเดียวครับบอกว่าให้จองตั๋วเครื่องบินไปเชียงใหม่นะครับ เอ ไอ มันสามารถที่จะ run process ทุกอย่างได้โดยทั้งคิดและตัดสินใจเพื่อที่จะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ เกิดการ turnkey turnkey หมายความว่าเวลาเราสร้างบ้านนะครับเราสามารถที่บอกว่าผม ขอทำ turnkey กับผู้รับเหมาเลยว่าระหว่างการก่อสร้างผมไม่ต้องเข้าไปดูอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เวลาถึงเวลาปุ๊บเนี่ยผมรับกุญแจบ้านแล้วผมก็เปิดบ้านเข้าไปใช้งานได้เลยนี่คือโปรเจกต์ turnkey เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ ไอ นะครับเมื่อสิบหกชั่วโมงที่แล้วข่าวมาก็คือว่าตอนนี้มัน turnkey ได้ครับหมายความว่าถ้าสมมติว่าเราสั่งสั่งมันทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันสามารถที่จะคิดเองได้ตัดสินใจได้ออกมาแล้วเนี่ยก็คือยื่นยื่น กุญแจให้กับเราเราเปิดเข้าไปใช้ได้เลย นั่นแหละครับคือยุคดิจิทัลที่เรากำลังเดินอยู่ทุกวันนี้ พอดีว่า ลูกชายผมเนี่ยนะครับเขาก็เป็นหมอทางด้านพยาธินะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องไปที่โรงพยาบาลอื่นๆแล้วนะครับเพราะว่า เวลาเขาทำ section ออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ส่งมาทางอินเทอร์เน็ตแล้วสามารถที่จะให้คำวินิจฉัยได้เลย อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วหลายปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือ ยุคดิจิทัลของความท้าทายที่เราต้องหลายจะต้องมานั่งสานพลังคำว่า synergy นั้น คือคำว่าสานพลังครับ ยุคดิจิทัลนี้ครับเป็นยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของเราทุกด้านเลยทีเดียว นะครับรวมทั้งวงการแพทย์และพันธกิจของพระเจ้าเช่นเดียวกันการทำงานร่วมกันของแพทย์นะครับแล้วก็สาขาสหวิชาชีพต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งร่วมมือกับบุคลากรทางการแพทย์ร่วมมือกับฝ่ายศาสนกิจเนี่ยร่วมมือกับเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยและสำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องร่วมมือกับพระเจ้าเพราะฉะนั้นการสานพลังนี้จึงอยู่ในสามด้านด้วยกันตามพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะครับก็คือเชือกสามเกลียวจะขาดก็หามิได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ สองคนเดียวคนเดียวพระวจนะพระเจ้าตรัสอย่างนี้นะครับเขาทั้งสองได้รับรางวัลดีสำหรับการตรากตรำของเขาและถ้าคนหนึ่งเอาชนะคนคนเดียวได้คนสองคนย่อมต่อต้านเขาได้แน่เชือกสามเกลียวจะขาดก็หาไม่ได้ เชือกเกลียวแรกนะครับก็คือเชือกเกลียวที่ว่าเรา synergy ระหว่างคนครับ ทีมเวิร์กที่สะท้อนถึงความรักของพระเจ้าในโรงพยาบาลคริสเตียนของเรานะครับผมคิดว่าการทำงานเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่การรักษาทางกายเท่านั้นแต่ยังต้องมีการสานพลังระหว่างคนในการดูแลจิตวิญญาณผู้ป่วยด้วยตรงนี้เองครับถ้าเราไม่ ไม่ สานพลังเราทำงานสเปะสปะปุ๊บเนี่ยนะครับ เป้าหมายเราเนี่ยไม่ชัด เวลาที่เราจะดูแลคนไข้องค์รวมมันก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยการ synergy ระหว่างคนเนี่ยสำคัญมากพระคัมภีร์นะครับ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดบอกว่าเพื่อไม่มีการแตกแยกกันในร่างกายแต่ให้อวัยวะต่างๆมีความห่วงใยแบบเดียวกันต่อกันและกันถ้าอวัยวะหนึ่งทุกข์อวัยวะทั้งหมดก็ร่วมทุกข์ด้วยถ้าอวัยวะหนึ่งได้รับเกียรติอวัยวะทั้งหมดก็ร่วมชื่นชมยินดีด้วยส่วนทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์และแต่ละอวัยวะก็เป็นส่วนหนึ่งของกายนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ในสปิริตของโรงพยาบาลในสปิริตของการทำงานด้วยกันเราต้องมีสปิริตของการเป็นอวัยวะหนึ่งในร่างกายและร่างกายเนี่ยเป็นร่างกายขององค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นเรียกว่า body of Christ ก็คือเป็น พระวรกายของพระเยซูคริสต์นั่นเองฉะนั้น ไม่ว่าเราจะอยู่ในส่วนไหนนะครับของโรงพยาบาลแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกระดับและก็อาสาสมัครด้วย จำเป็นจะต้อง synergy กันจำเป็นที่จะต้องประสานพลังกัน ไม่ใช่แข่งขันกันนะครับ มันประเด็นตรงนี้ครับว่าหลายครั้งทีเดียวเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องแข่งขันกับโรงพยาบาลอื่นเราต้องแข่งขันกับแผนกอื่น ผมอยากจะบอกว่าเวลาที่ผมคิดถึงว่าการแข่งขันเนี่ยนะมันมีความหมายว่าอย่างไงในพระคัมภีร์ไม่ใช่แข่งเพื่อเอาชนะกันและกันแต่แข่งเพื่อที่จะชนะด้วยกันตรงนี้ครับสำคัญมากว่าแข่งยังไงถึงชนะด้วยกันก็คิดถึงวิ่งสามขานะครับพวกเราก็เคยเคยเล่นเกมนี้วิ่งสามขานะครับและทีเนี้ย สามขาเนี่ยก็คือคนสองคนนะครับเอาขาข้างหนึ่งผูกติดกันนะครับ ถ้าผมอยากให้ท่านจินตนาการนะครับว่าถ้าสามคนเนี่ยนะครับเอาขาผูกติดกันเนี่ย สามคนเอาขาผูกติดกันนะครับแบบวิ่งสามขาเนี่ยครับก็คือคนกลางเนี่ยนะครับ ขาของเขาเนี่ยจะผูกถูกผูกติดกันกับคนข้างๆนะฮะคนกลางนะถ้าวิ่งสามขานะและคำถามคือว่าคนกลางจะวิ่งยังไง ท่านลองจินตนาการนะครับว่าคนกลางวิ่งไงถ้าเราคิดเกมแบบเนี้ยในค่ายนะครับท่านลองดูสิครับว่าท่านจะพบอะไรบ้างนะครับการวิ่งสามคนนะครับนะสามคนเนี่ยถ้าเอาขาของคนกลางมาผูกกับขาคนข้างเนี่ยจะเหลือกี่ขาครับ หนึ่งสองใช่ไหมครับสามสี่สี่ขาสี่ขาวิ่งไงครับ ก็วิ่งเหมือนสัตว์สี่เท้านี่แหละครับเพราะมันขยกขยกมาขยกไปขยกมาขยกไปขยกมานั่นแหละครับคือการ synergy แต่เกิดว่าสองขาของคนกลางเนี่ยนะครับไม่ไปด้วยกันปุ๊บเนี่ยนะครับไม่ไปพร้อมๆกันเนี่ย ไอ้วิ่งสามคนเนี่ยนะครับสี่ขาเนี่ยวิ่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยทำให้เราเห็นนะครับว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันก็มี การคิดบอกว่าถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างวิ่งสามคนกับวิ่งสองคนนะครับวิ่งสามคนสี่ขาวิ่ง สองคนสามขาท่านคิดว่า วิ่งแบบไหนวิ่งเร็วกว่ากันครับ นะครับน่าคิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดว่าเราจะทำอย่างไรที่จะให้เกิดการ synergy ระหว่างคนที่เกิดยากที่สุด เพราะนี่คือความท้าทายของ อวัยวะต่างๆที่จะประสานพลังกันแต่เราเห็นครับว่าพระสติปัญญาของพระเจ้าเนี่ยใหญ่ยิ่งสูงสุดพระเจ้าสร้างอวัยวะต่างๆที่ไม่เหมือนกันนะครับและพระเจ้าก็จับรวมกันให้อยู่ในคนคนเดียวกัน แล้วคนคนนั้นเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำงานได้และประสานพลังกันได้อย่างดีนั่นคือ synergy เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าถามว่าการที่จะประสานพลังกันเนี่ยนะครับต้องมีศีรษะใช่ไหมครับมีสมองใช่ไหมครับที่ทำให้เกิดการสั่งการในทุกอย่างฉะนั้นในการสานพลังกันของคนนะครับระหว่างคนเนี่ยในองค์กรของเราเนี่ยก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูคริสต์เป็นศีรษะ พระเยซูคริสต์เป็นศีรษะของคริสตจักรเราทั้งหลายเป็นอวัยวะในคริสตจักรนั้นเพราะฉะนั้นนั่นคือการประสานพลังในระดับแรกก็คือประสานคนนะครับ อันที่สองครับ อันที่สองน่าสนใจ การประสานพลังเนี่ยนะครับ ระหว่างคนกับเทคโนโลยี เดี๋ยวนี้เนี่ยเรามีนาฬิกาใช่ไหมครับนาฬิกาเนี่ยมันก็เข้ามาในชีวิตประจำวันของเรานาฬิกาแบบนั้นเป็นนาฬิกาที่สามารถวัด ความดันได้นะครับวัดอัตราการเต้นหัวใจได้นะครับบางรุ่นก็สามารถวัดออกซิเจนในเลือดได้นะครับแล้วก็ยังมีนาฬิกาบางยี่ห้อเนี่ยเคลมบอกว่าสามารถที่จะวัดน้ำตาลในเลือดก็ได้นะครับผมก็พยายามหาซื้อมาแต่ว่ายังซื้อไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้เราเห็นว่าดิจิทัลเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเยอะแยะมากมายเราจะทำอย่างไรที่จะประสานเทคโนโลยีนะครับกับพันธกิจของเราได้กับคนของเราได้นั่นคือความท้าทายมาก โรงพยาบาลเรามี telemedicine ใช่ไหมครับเรามีเวชระเบียนอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับเรามี เอ ไอ ที่จะทำให้การรักษาของเราเนี่ยได้ ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น ผมก็ยังพยายามสรุปครับว่า เอ ไอ จะช่วยอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งคือประหยัดเวลา นะครับ เอ ไอ ช่วยในการประหยัดเวลา สอง เอ ไอ เนี่ยลดความผิดพลาด สามเนี่ย เอ ไอ เนี่ยนะครับย่นระยะทางคือระยะทางนั้นไม่ใช่เป็นอุปสรรคอีกต่อไปนั้นสาม สามประการเนี่ยครับเป็นการใช้ดิจิทัลเพื่อ เพื่อประสานให้เกิด พันธกิจที่ดียิ่งขึ้นนะครับ เราต้องถามว่าเราจะใช้เทคโนโลยีเพื่อเสริมสร้างการรับใช้ของเราการทำงานของเราได้อย่างไงนี่คือความท้าทายมาก เราจะทำให้ระบบ เอ ไอ เนี่ยสามารถที่จะช่วยผู้ป่วยของเรานะครับในการทำงานได้ยังไงในส่วนของศาสนกิจนะครับเราใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์นะเรื่องราวต่างๆทางด้านจิต จิตใจได้ นะครับเมื่อ สองสาม วันนี้ผ่านมานี้นะครับก็ได้มีโอกาสไป ที่สิงคโปร์ไปช่วยเป็นคือไปดูงานนะครับกับพันธกิจการศึกษาเนี่ย ก็พาไปในมิวเซียมอันหนึ่งที่สิงคโปร์มันก็มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะครับแล้วหุ่นยนต์ตัวนี้มันกรอกตาได้นะครับพูดก็ได้ยิ้มก็ได้แล้วมันก็ พวกเราก็ถามบอกว่าคุณยิ้มได้ไหมบอกฉันยิ้มได้คุณมีความรู้สึกไหมมีความรู้สึกบ้าง นะครับก็อย่างนั้นสวัสดีนะ จะขอให้คุณอยู่กับความเหงาเพียงคนเดียวต่อไป เห็นไหมครับแล้วเขาก็บอกว่าขอบคุณมาก คือ เอ ไอ เขาไม่กลัวเหงา แต่คนเรากลัวเหงาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตนะครับ เราอาจจะมี เอ ไอ ที่สามารถพูดคุยได้ให้คำปรึกษาทางด้านจิตวิทยาได้ เราอาจจะมี เอ ไอ ที่สามารถที่จะ สวมกอดได้นะครับ เราคงเคยเคยได้ข่าวฉะนั้นเนี่ยครับตรงจุดเนี่ย การซีเนจีระหว่างคนกับเทคโนโลยีจึงเป็นเรื่องที่ท้าทายมากเราอาจจะต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับตัวเข้าหาเทคโนโลยีในทุกวันนี้ สุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะครับ synergy ระหว่างคนกับพระเจ้า นี่คือ หัวใจที่เราทั้งหลายจะต้องมีในองค์กรคริสเตียนของเรา synergy ระหว่างคนกับพระเจ้านะครับการทรงนำของพระเจ้าในทุกกระบวนการ ความจริงประการหนึ่งก็คือว่าการแพทย์นั้นเราไม่สามารถพึ่งพาวิทยาศาสตร์ได้เพียงอย่างเดียวนะครับในโรงพยาบาลคริสเตียนนั้นเราต้องพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าคำว่าพระคุณของพระเจ้าเนี่ยมีความหมายลึกซึ้งครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยพระองค์เป็นผู้ที่เรามองไม่เห็น แต่ในวิธีการเนี่ยพระองค์ขับเคลื่อนองค์กรของเราอยู่ และด้วยตาที่มองไม่เห็นด้วยมือที่มองไม่เห็นนี่นะครับถ้าเราพึ่งพาพระองค์เราซีเนจีกับพระองค์พระเจ้าจะพลิกฟื้น นะครับพลิกฟื้นชีวิตส่วนตัวของพวกเราทั้งหลายทุกคนได้และในวิธีการเนี่ยพระเจ้าสามารถพลิกฟื้น โรงพยาบาลของพระองค์ได้เราเห็นนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ในทุกวันเนี่ยเยอะมากครับเร็วมากครับถ้าเรามีพระเจ้าเป็นผู้ที่ดูแลเราเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะไปได้ยาก พระคัมภีร์จึงบอกว่าเชือกสามเกลียวเนี่ยขาดก็หาไม่ได้หาไม่ได้หมายความว่าเชือกเกลียวที่สามนะครับก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับการที่บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยอยู่ร่วมกันอยู่ในความสัมพันธ์กับพระเจ้ามีพระเยซูเป็นศูนย์กลางนะครับเราสามารถต่อต้านได้แน่นอนเมื่อเราทำงานด้วยกันร่วมกันในพระเยซูคริสต์นะครับกับพระเจ้าเนี่ยพลัง synergy จะสร้างการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่ในโรงพยาบาลแต่ ในชีวิตของทุกคนที่เราสัมผัสอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการสานพลังเนี่ยนะครับมันตรงข้ามการดูดพลัง นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถสานพลังได้ เราสามารถที่จะทำให้เกิดการทวีคูณได้คำว่าทวีคูณนะครับไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับ ทวีคูณก็คือเลขยกกำลังทวีคูณคือ multiply คือการคูณ สองคูณสองเป็นสี่นะครับสามคูณสามเป็นเก้า สามยกกำลังสองคือเก้านะครับเพราะฉะนั้นการทวีคูณเกิดขึ้นได้เมื่อมีการสานพลัง เพราะฉะนั้นผมอยากจะหนุนใจนะครับว่าโรงพยาบาลของเราเนี่ยนะครับจะต้องไม่ลืมว่าความหวังและการเยียวยาที่แท้จริงมาจากพระเจ้าการสานพลังที่แท้จริงก็มาจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ใช้การรักษาทางยาเพียงอย่างเดียวและนี่คือจุดเด่นเป็น benchmark ของโรงพยาบาลของเราก็คือว่าไม่ใช่แค่ยาอย่างเดียวแต่เรารักษาคนทั้งทั้ง ทั้งตัวหมายถึง holistic เพราะฉะนั้นศูนย์กลางแห่ง synergy อยู่ในพระเจ้านะครับถ้าเรา เดินเข้าหาพระเจ้านะครับเราแต่ละคนอาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันเราแต่ละคนอาจจะมีมาจาก สถานที่ที่แตกต่างกันพื้นเพที่แตกต่างกันแต่เราทุกคนเนี่ยมุ่งไป สู่จุดศูนย์กลางนะครับผมอยากเปรียบเทียบว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมแต่ละวงแต่ละวงนะครับก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าและเราเนี่ยมุ่งหน้านะครับเรามุ่งหน้าปรับทิศของเราเนี่ยไปถึงพระเยซูพระเจ้าของเรานะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนในวงกลมนี้ก็แล้วแต่ ในที่สุดแล้วเนี่ยเราจะเดินใกล้กันมันจะเกิดการสานพลังกันได้เพราะฉะนั้นการทำงานเป็นทีมที่มีหัวใจโดยมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางเนี่ยนะครับจะสามารถสานพลังและสามารถสานพลังกับเทคโนโลยีนะครับยุคดิจิตอลเพื่อให้เสริมสร้างงานของเราพันธกิจของเราให้เกิดขึ้นแล้วก็เราจะต้องไม่ขาดหรือว่าไม่บกพร่องในเรื่องของหัวใจที่มีพระเจ้าหัวใจที่มีความเมตตามีความรักที่มาจากพระเจ้าและพึ่งพาพระเจ้าในทุกๆกระบวนการ เนี่ยครับคือพลังแห่ง synergy ซึ่งจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้น การบ้านของเรานะครับก็คือเราจะทำยังไงให้เกิดการสานพลังกันได้อย่างแท้จริงเกิดขึ้นนะครับในองค์กรของเราทำยังไงครับก็คือเรามีจิตใจร่วมกันเพื่อที่จะทำงานทุกอย่างนะครับให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นแหละครับคือสิ่งเดียวที่ทำให้เราสามารถเป็นอันหนึ่งเดียวกันได้ทำงานเพื่อรับใช้พระเจ้าครับทำงานเพื่อที่ให้พระเจ้าได้ ประโยชน์สูงสุดทำงานเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าจะได้ขยายออกไปนะครับให้เกิดสิ่งดีให้กับคนไข้ที่มารับบริการของเรา นะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดข้าพงหลายขอขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้พระเจ้าของพระองค์ได้กล่าวให้ข้าพงหลายว่าเชือกสามเกลียวจะขาดง่ายก็หาไม่ได้และเมื่อข้าพงหลายได้พึ่งพาพระองค์พระองค์ทรงเป็นเกลียวเชือกที่สามซึ่งจะผูกพันข้าพงหลายไว้ด้วยกันเกิดการสานพลังกันอย่างแท้จริงในองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยมีพระองค์นั้นเป็นศีรษะข้าแต่พระเจ้าพระองค์เป็นผู้บัญชาการเป็นผู้สั่งการทุกสิ่งทุกอย่างและทุกสิ่งอย่างนั้นจะเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าให้เกิดผลดีในโรงพยาบาลของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงตั้งข้าพงหลายไว้ในการที่จะรับใช้ในการที่จะทำงานขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาอวยพระพรให้ข้าพงหลายจะมีสุขภาพร่างกายทุกทุกท่านที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มีสติปัญญาที่สดชื่นแจ่มใสมีอารมณ์ที่ดีและมีจิตวิญญาณที่ใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์ด้วยหลายจึงอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรัก พระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวง เปรียบห่วงน้ำ กระแสชน ฟอกล้าง ดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อาเมนขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ